ดี๋ยวเราจะมารีวิวแกะกล่องสินค้านะครับผมลำดูเขาเป็นสินค้าอะไรนะครับผม เริ่มฉีกซองแล้วนะครับ นี่ครับสินค้าข้างในนะครับผมก็ เป็นตัวหูฟังบลูทูธ นี่ครับผมยี่ห้อ Jeep นะครับผม นี่นะครับ กล่องที่เห็นด้านนอกนะครับผมนี่ครับ หูฟังยี่ห้อ Jeep นะครับผมสุดยอดนะครับ อ่าสวยงามนะครับผมกล่องที่เห็นก็คือว่ายังดูดีใหม่นะครับผม ไม่เคยแกะมาก่อนนะครับนี่ครับยังเป็นซองฟองใหม่ๆนะครับ แกะให้ดูเลยนะครับผม นี่นะครับแกะออกมาก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านะครับมาดู body ด้านในนะครับผม ครับ ตัว body ด้านในของหูฟัง Jeep นะครับผมก็แบบนี้นะครับ โอ้นะครับดูดีมากเลยทุกคน นี่ครับตัวหูฟังนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะแถมตัวสายชาร์จนะครับผม สายชาร์จเป็นหัวของ Type C นะครับผมอันนี้ Type C นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นตัวหูฟังนะครับผมหูฟัง Jeep นะครับหัวนี้เป็น กล่องใส่ตัวชาร์จนะครับผม นี่ครับสุดยอดครับ และไฮไลท์เราอยู่นี่ครับผมอันนี้เป็นตัวหูฟังบลูทูธนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผม มีเหล็กดูดด้วยนะครับนี่ครับดูด ติดง่ายนะครับผม อ่าเมื่อเราเลิกใช้เราก็เอาเข้ากล่องตัวนี้นะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นตัวกล่องชาร์จนะครับผมเอาเปิดยังไงล่ะทีนี้ เปิดยังไงครับที่พี่น้อง <laughs> เอาเลยครับพี่น้อง ผมก็ไม่เคยใช้นะครับผมอันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมอืมเล่ามากเลยครับทุกคน <laughs> คนรีวิวก็ยังไม่เคยใช้ครับผมทุกคนนี่ครับ นี่นะครับโอ้ ดูดีมีชาติตระกูลนะครับทุกคน นี่ครับ เราเลิกใช้แล้วเราก็ชาร์จนะครับผมชาร์จ อ่า นี่ครับ ข้อยังไงล่ะทีนี้ นี่ครับผมนี่ครับทิ้งมาตรงนี้นะครับปึ๊บอืมแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นตัวหูฟังบลูทูธนะครับ